สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมการประดิษฐ์พานบายศรีพญานาคนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำในส่วนของหางพญานาคนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือการวาด pattern ของกระหนกนะคะ จะใช้ปากกานะคะ วาดไปตามใบตองนะคะ ก็จะได้เป็น pattern แบบนี้ แล้วเราก็นำ pattern มาเย็บเข้ากับลวดนะคะ เพื่อที่จะดาม pattern ให้มีความแข็งแรงนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการถักเปียในส่วนของหางกระหนกนะคะ ก็จะม้วนเป็นนิ้วบายศรีนะคะ แล้วก็ใช้ใบลิ้นกระบือค่ะมาห่ม ห่มไปทั้งหมดประมาณหกชั้นนะคะ แล้วค่อยนำมายึดติดเข้ากับตัว pattern ใบลิ้นกระบือควรจะผ่าหรือว่าเก็บให้เขาคายยางออกมาก่อนนะคะ จะได้นิ่มมือเนาะ เสร็จแล้วเราก็นำมาติดเข้ากับ pattern แล้วก็พับเป็นกลีบกุหลาบเข้ามาสวม กับ pattern นะคะ ใช้แม็กยึดไว้ให้แน่นนะ เราก็เย็บไปตามจังหวะโค้งของกระหนกนะคะ พับสามเหลี่ยมแล้วก็สวม แล้วก็ยกกลีบค่ะ แล้วก็ได้ ในส่วนของกระหนกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกระหนกเปลวนะคะ พับสามเหลี่ยมสวม แล้วก็ยกกลีบค่ะ เรียบร้อยนะคะ ส่วนกระหนก ต่อมาเราก็จะมาทำตัวเสริมในส่วนของ หางของพญานาคนะคะ โดยใช้ใบลิ้นกระบือม้วนเป็นนิ้วบายศรี แล้วก็จับมายกมุมกลีบแบบนี้นะคะ ก็จะยกเป็นลักษณะกลีบรวมๆนะคะ อันนี้ไม่ทราบชื่อเรียกตายตัวนะคะ แต่ว่า หนังสือบางที่ก็จะเรียกกลีบผกามาศนะคะ อ่า ก็ได้แล้ว ต่อมาเราก็นำมาประกบประกอบกัน ก็จะเห็นได้ว่า อ่า กลีบใบตองสามารถนำมาแทรกประยุกต์ อ่า เป็นกลีบใหม่ๆได้หลายรูปแบบเช่นกันนะคะ อ่า ก็อยู่ที่ความไม่ตายตัวและความคิดสร้างสรรค์ของผู้ประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็จับยกกลีบไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะนำมาประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็ นำใบตองมาถักเปียให้มีความยาว ตัวนี้จะใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อ่า แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ในส่วนของหางพญานาคนะคะ ก็ถักเปียมา ไม่ต้องถักละเอียดมากก็ได้เนาะอันนี้ ต่อมาเราก็จะทำในส่วนของเศียรพญานาคนะคะ อ่า อันนี้ที่เห็นอยู่ก็กำลังถักเปียในส่วนของ อ่า หงอนหลับนะคะ ก็จะใช้ อ่า ถักเปียอยู่ที่ประมาณ อ่า ยี่สิบแปด ชั้นได้นะคะ หรือท่านใดอยากได้ อ่า หงอนที่สั้นลงก็สามารถลดจำนวนชั้นของการถักลงได้ หรือว่าอยากได้ยาวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวน อ่า ชั้นของกลีบใบตองได้เช่นกันนะ อ่า ต่อมาก็จะมาถักในส่วนของลิ้นพญานาคโดยถักด้วยใบลิ้นกระบือค่ะ อันนี้ก็ไปแบบรวดเร็วให้ชมแบบรวดเร็วนะ ไว้จะแยกเป็นคลิปสั้นๆสำหรับแต่ละชิ้นส่วนให้ชมนะคะ อันนี้ก็ถักมาอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ชั้นได้นะคะ อันนี้ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะทำในส่วนตาโดยพับเป็นกลีบบัวสายนะคะ แล้วก็ใช้กลีบกระพุ้งแทรกเข้าไป แล้วก็ใช้ใบลิ้นกระบือมาห่มเข้าไป สาม ชั้น แล้วก็ห่ม ด้วยใบตองเขียวอีกหนึ่งชั้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะประกอบนะคะ อ่า จะใช้ใบตองแผ่นใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อ อ่า ที่จะเก็บ อ่า แล้วก็ประกบเข้าไปแบบนี้นะคะ พลังนิ้วมือ นิ้วโป้ง แล้วนิ้วชี้ต้องแน่นนะคะ เวลาเราดึงเนี่ย อ่า ใบตองจะได้ไม่หลุดนะ ต้อง กดไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็แม็กค่ะ เพื่อป้องกัน เวลา อ่า เรากดเนี่ยมันจะได้ไม่หลุด หรือว่าถ้าแม็กก็สำคัญ เพราะว่าเวลาเรา นำชิ้นงานไปแช่น้ำอย่างเงี้ย ใบตองมันสดแล้วมันคลายตัว อ่า มันอาจจะดีดได้นะคะ ถ้าเราเย็บไม่ดี ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำชิ้นส่วนเสริมเพิ่มเติมนะคะ อ่า ก็จะถักเปียด้วยใบลิ้นกระบือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ใบตองเขียวมาห่ม อ่า แล้วก็ห่มแอดเข้าไป ก็จะเห็นได้ว่ากลีบใบตองก็สามารถนำมาประยุกต์รวมกันได้หลายๆกลีบนะคะ เพื่อ ให้เกิด กลีบใหม่ๆนะคะ แล้วแต่ ผู้ที่ประดิษฐ์สร้างสรรค์นะว่าเราจะไปประยุกต์นำไปใช้ได้ในรูปแบบไหนบ้าง อ่า อันนี้ก็จะเป็น กลีบขจรแล้วก็ กลีบบทสายนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะประกอบกัน มาประกอบที่วัดนะคะ ใช้พานเดิมพานเก่าที่เคยมา มาถวายพระที่วัดก็ ก็พานไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โฟมอาจจะไม่ได้ขนาดเท่าไหร่ ก็คือใช้ของเก่าที่มีอยู่ นะคะ อ่า ก็ตัดเริ่มตัดไม้ออกเสียบไม้ให้แน่นๆนะคะ ก่อนที่จะประกอบก็ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะคะ ระลึกถึง อ่า คุณครูบาอาจารย์พญานาคต่างๆ แล้วก็ แม่บายศรีแม่ตานีนะคะ คุณบิดามารดาด้วยนะคะ อย่าลืมระลึกถึงท่านด้วยนะ อ่า หมุนหา ว่าเราจะต้องใช้ทรงไหนจุดไหนนะคะ อันนี้ก็จะใช้ จินตนาการนะคะของเราว่า อยากจะให้ตัวท่านเลื้อยเหวี่ยงสะบัดไปทางไหนนะคะ เสียบลงไปให้แน่นๆนะคะ ต่อมาเราก็จะประกอบส่วนหางเข้าไป อันนี้ก็อยู่ที่จินตนาการของเรานะคะ อยากให้ขนดของท่านเลื้อยไปทิศทางไหนนะ เราก็เริ่มประกอบหางกัน เราก็นำชิ้นส่วนที่เราทำ มายึดนะคะ ด้วยตะปูเข็มนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ ตรงนี้ไม่สวยเราอาจจะถอดได้นะคะ อันนี้ก็ทำมาเสริมนะคะ พอดีใบตองมันเหลือนิดหน่อยก็เลยทำเสริมไว้ อ่า อันนี้น่าจะไม่ได้ต้องถอดออกมาประกอบใส่ที่อื่น ลองดูว่าได้ไหม อันนี้น่าจะไม่ได้นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปการทำพานบายศรีพญานาคนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางและเป็น